สวัสดีครับพบกับข้างทาง 7888 นะครับ สำหรับวันนี้น้องจะมาพาให้ชมเหรียญปู่เจ้าสมิงพรายเนาะเนื้อหลักนะครับเนื้อชินเงินนะครับผมเนาะเพราะว่าน้องยังไม่เคยเอาเนื้อหลักมาสักทีเนาะก็จะมีแต่เคยเอาเหรียญมาลงเนาะเหรียญเนื้อเงินเนาะ กับยังวะ น่าจะมีแค่นี้เนาะพวกเหรียญหลักๆที่น้องเคยลงเนาะเพราะว่าส่วนมากน้องลงแต่เนื้อล่างๆเนาะครับผมเนาะก็ราคาย่อมเยา เนาะก็ เหรียญหลักส่วนมากมันจะแพงเนาะพอดีอันนี้เหรียญหลักน้องได้มา ก็ถามว่า แพงไหมก็เนื้อชินเงินก็ราคาจองวัดก็ ประมาณ 2,000 กว่าแล้วครับเนาะถ้าราคาจองวัดเนาะส่วนมากนะครับ เพราะมันมีตะกรุดข้างหลังนะครับนี่เนาะฟังตะกรุดเป็นสามกษัตริย์เขาคิดเขาว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็อันดับแรกน้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเนาะที่ เป็นสปอนเซอร์ให้ผมเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะกดกระดิ่งเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนน้องก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเนาะกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณลูกค้าต่างประเทศเนาะกับ พี่ชายทาง USA นะครับผมทั้งสองท่านก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็ไต้หวันเนาะจีน มาเลนะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณเนาะก็ทางฝั่ง สวีเดนเนาะแม่นบ่ <laughs> ที่ทักทายกันเข้ามาก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะ ก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นพี่ชายผมทุกท่านนะครับผมน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะ โดยเฉพาะฝั่งอยู่ทาง USA เนาะฝั่งยุโรปก็น่าจะไกลที่สุดเลยเนาะที่น้องเคย ทำมาเนาะครับ <laughs> น้องก็กราบขอบพระคุณที่ไว้ใจน้องด้วยครับผมขอกราบขอบพระคุณครับน้องก็กราบขอบคุณสำหรับทิปเนาะที่จัดส่งเข้ามาให้ด้วยนะครับทางฝั่ง USA นะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่นุไอเสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋นะครับที่ support ให้น้องส่วนหนึ่งนะครับเนาะก็เหรียญหลักๆนี่ก็ เสียนุท่านก็ มอบให้มาเนาะให้มาลงคลิปครับผมเนาะก็ถ้าใครสนใจก็ทักถามได้นะครับผมก็ กราบขอบพระคุณครับผม ก็ถ้าใครอยากซื้อขายทำการซื้อขายกับผมก็ ทำการเช่าบูชาผมก็ทักไลน์มาก็ได้ครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็น QR code เนาะถ้าสแกนไม่ติดก็ค้นหาเบอร์โทรครับผมเนาะค้นหาเบอร์โทรก็กดไปรูปบ้านเนาะแล้วก็รูป แว่นขยายเนาะแล้วก็เข้าไปใน อะไรค้นหาเบอร์โทรเนาะไปติ๊กค้นหาเบอร์โทรแล้วเบอร์โทรนี้ครับก็จะขึ้นของผมมาตึ้งเลยเนาะอันนี้สำหรับใครที่เล่นไลน์ไม่เป็นก็โทรมาก็ได้เนาะบางทีน้องไม่ได้รับสายน้องก็กราบขออภัยครับผมบางทีเวลามันไม่ตรงกันนะครับช่วงเช้าน้องอาจจะทำงานนะครับช่วงบ่ายๆอาจจะมีเวลาคุยกันหน่อยนึงเนาะก็บางทีน้องติดธุระนั่นนี่นั่นขับรถขับลาอะไรเงี้ยน้องก็อาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์ก็มีนะครับน้องก็กราบขอบ ขออภัยพี่ๆทุกท่านอันนี้เบอร์โทรผมเนาะสำหรับใครที่โทรมา ให้ เช่าบูชากับผมเนาะที่จะโอนเนาะที่โอนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเก็บปลายทางนี่เดี๋ยวน้องขอพิจารณาใหม่อีกทีนึงเนาะว่าจะเอายังไงเนาะครับผม พอดีมัน หลายๆอย่างเนาะเพราะมันก็ต้องมีเก็บเงินพงเงินเพิ่มอีกเพราะยิ่งแพงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นสูงครับผมเพราะว่ามันเขาจะกิน หักเป็นเปอร์เซ็นต์ หักเป็นเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าของแล้วก็คิดไอ้ค่าขนส่งแพงกว่า ส่งปกติอีกครับผมเนาะมันก็ต้องศึกษาอีกครับผมน้องก็ต้องขอเวลาศึกษาสำหรับปลายทางนะครับอันข้างบนนี้น้องก็นำเสนอไปแล้วเนาะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้น้องจะนำเสนอ เนื้อนวะเนื้อหลักเนาะอีกเป็นอีกเนื้อหนึ่งเนื้อหลัก เนื้อนวะพายเงินเนาะครับผมเนาะก็จะเป็นเนื้อเงินเนาะสีออกเงินเงินนะครับเงาเงาสวยๆครับผมเนาะข้างหลังก็จะเป็นฝังตะกรุดครับผม เนาะครับก็ปั๊มตะกรุดเข้าไปเนาะก็จะเป็นเงินทองนาคเนาะใช่ไหม สามกษัตริย์เนาะ สวยๆครับผมก็อันนี้ก็จะมี นี่ครับ number ตามเหรียญนี่เลยครับมี13 30 28 39 29ครับผมเนาะถ้าใครสนใจรหัสเบอร์ไหนก็ทักทายกันเข้ามาเนาะ ก็ ราคาก็35ใบแดงนะครับผมเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะก็ถือว่าราคายังไม่สูงครับผมอย่างอื่นนี่เข้าไปไกลนะครับ7-8 พันนะครับก็มีครับผมสำหรับเนื้อนี้นะครับผมเนาะก็น่าเล่นน่าสะสมครับผมเนาะน่าไปใส่น่าห้อยสวยครับไปเลี่ยมทองก็สวยส่วนมากเนื้อเงินจะราคาจะไม่แรงเท่ากับชินเงินนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าชินเงินมันได้เปรียบไงมันสวยอีกนะครับมันจะมีตะกรุดเห็นไหมเป็นตะกรุดนะตะกรุดหลวงพ่อจานกับมือเลยครับตะกรุดเนาะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อท่านจานกับมือเลยแล้วก็ปั๊มใส่ด้วยกันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเนาะ นี่เห็นไหมเป็นตะกรุดเห็นไหม แผ่นตะกรุดเลยครับแผ่นตะกรุดจานเสร็จเนาะ เป็นเนื้อเงินทองนาคเนาะตีไปอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ทองอันนี้ก็ตีเป็นเนื้อนาคนะครับ <laughs> สามกษัตริย์นี่ครับสังเกตตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเป็นรอยพับของตะกรุดครับผม ก่อนเขาจะทำเหรียญเขาก็ปั๊มใส่เลยเนี่ยครับมันสวยครับผมว่ามันมีเอกลักษณ์ดี ครับผมมันสวยเลย นี่ครับ สวยๆอันนี้ก็สำหรับนี่ครับ ไอเขาเรียกว่าอะไรโค้ดเนาะโค้ดยัน อันนี้ตัวเลขครับผมเนาะ28เนาะ28ถ้าใครชอบตัวเลขตัวไหนก็ทักเข้ามาครับผมสำหรับ เลขเนาะอันนี้ก็เป็นเลข2หลักนะครับสร้างไม่เยอะสร้าง ประมาณ100 กว่ามั้งไม่แน่ใจครับสำหรับชินเงินเนาะ ชินเงิน เนื้อเงินนี่อาจจะไม่ถึง100ครับผม แต่ชินเงินอันนี้มีโค้ด2ฝั่งเลยครับโค้ด2ฝั่งเนี่ย นี่ครับ3ตัวเนาะต่อโค้ดโอ้โค้ด4 โคตรสี่มุมเลยตัวนี้ โคตรสี่ โคตรยันสี่ตัวเลยครับเนาะตอกโคตรสำหรับเนื้อชินเงินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหลักอีกเนื้อหนึ่งเนาะ ก็รู้สึกว่าน่าจะสร้างเยอะกว่า แป๊บหนึ่งรู้สึกว่าน่าจะเอาโทรศัพท์อยู่ใส่วะ สร้างเยอะกว่าเนื้อเงินครับผม สร้างเนื้อกว่าเนื้อเงินแต่ว่าราคานี่ เขาเล่นหานี่ส่วนมากเขาจะ เนื้อเงินนี่จะราคา ไม่แดงเท่าชิ้นเงินครับผมเพราะชิ้นเงินมันได้ตะกรุดด้วยนะครับตะกรุดนี่ครับตะกรุด2ดอกนี่ สวยๆครับผม นี่ครับยังไม่มีการสึกหรอนะครับสำหรับเหรียญ ก็สภาพสวยทุกเหรียญครับสภาพสวยทุกเหรียญเนาะนี่ครับอันนี้เบอร์30เนาะ ก็จมูกก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมเนาะเขาใส่ซองเก็บซองดีนะครับ นี่ครับแต่นี่เห็นไหมเห็นรอยพับตะกรุดไหมตรงหัวครับผมเนาะนี่ครับแต่ละ ตะกรุดแต่ละเหรียญก็ออกสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะนี่ครับ เนาะถ้าม้วนเท่ากันมันก็ออกมาเท่ากันนะครับนี่ สำหรับ ตะกรุดด้านหลัง มันได้ตะกรุดไงมันราคามันเลยแรงนี่เห็นไหมเห็นเส้นไอ้ฝังตะกรุดไหม ครับผม มันไม่ใช่ว่าจะเอาแผ่นวางเฉยๆนะครับเนาะ รายละเอียดการสร้างนี่ของหลวงพ่อนี่ มันไม่ธรรมดาครับผมเนาะรายละเอียดท่านทำละเอียดท่าน เสกก่อนอะไรท่านทำแบบทุกตามขั้นตอนทุกอย่างครับผมท่านไม่ใช่ว่าท่านจะเอาแค่แผ่นทองเหลืองทองแดงมาวางแล้วก็ปั๊มเฉยๆครับผมท่านจะจานก่อนเนาะท่านจะจานจะเขียนจะเสกแม้แต่ปากกา เนี่ยปากกาเห็นไหมปากกา จะให้ท่านเขียน นี่ครับจะให้ท่านเขียนไออันไหนว่าเป็นรอยปากกาไหม ใส่เนาะ มันมีอันนึงมีรอยปากกาโอ้เป็นล็อกเก็ตเนาะล็อกเก็ตอันนั้นไปแล้ว ปากกาที่ท่านเขียนจานเนี่ยครับปากกาที่ท่านเขียนแบบเนี้ยเนาะ เนี่ยหัวปากกาเนี่ยที่ท่านเอามาเขียนจานหยกจานยันอย่างเงี้ยเนาะ ก่อนถ้าเป็นปากกาหรือเป็นแบบหลีกจานอะไรก็ช่างท่านจะเสกหัวนี่ก่อนท่านจะเสกปากกาท่านก่อน แล้วก็ท่านก็จะมาเขียน แล้วก็เป่า ใส่คาถาแล้วก็เป่าแล้วก็จานครับผมจานเสร็จก็เป่าอีกทีหนึ่งนี่ครับ รายละเอียดคือ จากที่น้องเคยเห็นคือน้อง เคยไปร่วมงานเคยไปติดตามหลวงพ่อเนาะน้องเสียดายยังนึกเสียดายปากกาเล่มนั้นอยู่เนาะเพราะว่าน้องนั่งดูหลวงพ่อหลวงพ่อท่านจะสั่นจะเป่าจะเสกก่อนนะครับผมเนาะ ท่านจะเสกปากกาก่อนแล้วก็น้องเสียดายปากกาบอกตรงๆเลยน้องนึกว่าเขาจะเก็บเนาะผลสุดท้ายหันไปทีปากกาเขาไม่รู้เขาเอาไปไหนเนาะ คนที่มาให้หลวงพ่อท่านจานเนาะแผ่น ทองแดงนะครับในงานวันนั้นนะครับ น้องเสียดายปากกาเลยรู้งี้น้องถามซื้อก็จบแล้วครับเนาะ <laughs> หลวงพ่อจารเสร็จในน้องถามซื้อน้องก็จบเลย ด้ามละ100ด้ามละ200น้องก็สู้ครับผมเนาะน้องบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไปงานหน้านี่น้องจะไม่พลาดเลยปากกา คือน้องเห็นหลวงพ่อท่านจะนั่งเป่า นั่งบริกรรมคาถาแล้วก็เป่าปากกาก่อนแล้วก็ท่านก็จะมาจารเหมือนเหล็กอันนี้เหมือนกันเนาะเหล็กจานตัวนี้เหมือนกันเวลาท่านจะมาจารท่านจะเสก เหล็กคือเหล็กอันนั้นอ่ะคือเหล็กสำหรับหลวงพ่อท่านจารอยู่แล้วก็ยิ่งขังไปครับก็ตีไปเป็นเหล็กครูบาอาจารย์เนาะสำหรับเหล็กจานนั้นท่านจะเสกแล้วท่านก็จานให้ผมเนาะครับท่านก็จะจานยันเสร็จท่านก็จะเป่าใส่ยันท่านอีกก็คือว่าท่านทำนี่ท่านไม่ได้ทำด้วยนี่ท่านทำด้วยใจเนาะเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้ได้ ใช้ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ ให้ใช้ดีให้เห็นผลนะครับผมเนาะให้เห็นผล ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้แบบ ไม่เห็นผลครับผมแต่ส่วนมากมีประสบการณ์หมดเนาะของหลวงพ่อไฉน นะครับมีประสบการณ์นี่ครับ ตะกรุดนี่ครับมันก็เลยราคามันก็เลยสูงอีกหน่อยนึง เพราะว่าเราไม่ต้องให้หลวงพ่อจารก็ได้เหรียญนี้เพราะว่า2อันนี้มีรอยจารหลวงพ่ออยู่แล้วครับผมเนาะแล้วก็เอามาปั๊มข้างในก็คือฝังไปข้างในเหรียญอีกทีนึง มันก็เลยดูสวยครับผมเนาะเนี่ยชินเงิน <coughs> เป็นพญานาคตอนนี้ก็น่าจะ พญานาค เก้าอธิบดีก็น่าจะเป็นราคาเป็นหมื่นนะครับเนาะตอนนี้ก็เจ็ดกษัตริย์ก็หลักหมื่นไปแล้วนะครับทะลุหมื่นไปแล้วเรื่องราคาเนาะครับผมเนาะก็ไม่ต้องพูดถึงครับเนื้อชินเงินอันนี้ก็เป็น น้องได้มาถูกเนาะตามจริงเขาก็ขายกัน 6-7 พันเนาะ 6-7 พันอันนี้น้องก็ เอาแค่35ใบแดงนี่ครับเนาะ ก็ถ้าใคร อยากให้น้องลดก็ลองมาคุยกันอีกทีนึงเรื่องราคารถเนาะเพราะน้องก็บวกไม่เยอะนะครับถ้าน้องจัดให้ได้ก็จัดได้แต่ว่าถ้าเหมา5องค์น้องก็จะสามารถลดได้อยู่เนาะก็น่าจะลดได้1 2 3 4 5หลักๆก็จะ500แล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวน้องจะพิจารณาดูก่อนว่า มันค่าส่งค่าอะไรยังไงอีกทีนึงนะครับผมเนาะน้องอาจจะลดได้อีกหน่อยนึงก็ได้นะครับผมเนาะแต่หลักๆในน้องบวกมาแล้วน้องบวกมาแล้วก็น้องบวกตาม ตรงก็บวกในน้องบวกไม่ยังไม่ถึง200ไหนน้องบวกมา น้องบวกไม่ถึง200หักค่าส่งหักอะไรไปก็เหลือ ประมาณ100เนาะ ก็ถ้าน้องจะลดให้ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงนะครับถ้าเป็นราคาเหมา มีตอนนี้มี5เหรียญนะครับผมเนาะ บางคน เขาเห็นโอกาสเนาะที่ว่า ซื้อขายไอซื้อมาเช่าบูชากับผมก็มีครับผมบางคนเขาก็เอาไปเปิดในกลุ่มเนาะบางครั้งบางทีเขาร้อนเงินอะไรเงี้ยมาบูชากับผมถูกๆก็มีบางช่วงเนาะบางช่วงก็ถูกบางช่วงก็แพงเนาะก็แล้วแต่ราคาเหรียญจะมาครับผมเนาะเขาเอามารับอะไรเงี้ยบางทีมาเช่าบูชากับผม เหรียญหลักๆเคยเขามีคนนึงเคยเอาเหรียญหลักผมไปมั้ง ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละเนาะพอดีเหรียญหลักจังหวะนั้นก็ขึ้นก็ราคาขยับขึ้นอีกเนาะเขาก็ได้สบโอกาสว่าร้อนเงินด้วยเขาก็เลย ได้ขายเขาก็ได้กำไรก็มีเนาะครับผมเพราะน้องได้มาถูกเนาะช่วงนั้นเหรียญหลักนะครับ ถือว่าฟุกก็มีนะครับเนาะนี่ครับเป็นแผ่นยันแผ่นจานสวยๆ เอกลักษณ์ที่ว่าราคามันไปสูงแล้วก็เป็น เลข2หลักนะครับผมเนาะเลข2หลักเพราะว่า ส่วนมากมันก็เป็นเลข2หลักนะครับเพราะว่าเลข3หลักมันก็จะมีน้อยเพราะว่าสร้างไม่เยอะ น่าจะสร้างไม่ถึงไม่เกิน200องค์ครับน้องว่า ไม่เกินนี้ไม่เกินนี้เพราะส่วนมากหลายๆรายการที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกินก็เต็มที่ก็108องค์99 108อย่างเงี้ยเนาะแค่นี้ครับผมก็ไม่เยอะ ครับ ก็เนื้อเงินก็สร้างเต็มที่99 90อะไรเงี้ยก็มีครับผม90เหรียญหรือ108เหรียญนะครับหรือ199เหรียญอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับไม่เกินเนาะไม่เกินเพราะพวกเหรียญหลักๆมันจะสร้างไม่เยอะครับผมเพราะต้นทุนเนื้อเหรียญบางอย่างมันมาแพงครับผมช่วงนี้มันก็พวกเงินพวกทองก็แพงครับผมเนาะ ยิ่งหน้ากากทองนี่ยิ่งจบเลย <laughs> โอ้หน้ากากทองนี่ราคาสูงอยู่ครับเนาะน่าจะหมื่นกว่าอยู่ เดี๋ยวน้องจะลองหามาดูครับหน้ากากทองถ้าใครสนใจเอ้า อันนี้บล็อกขยื่นตัวนี้อันนี้เลข30อันนี้ เลข30อันนี้นี่มีตำหนินี่หน่อยนึงนะครับอันนี้บล็อกขยื่นเนาะครับโอ้อันนี้บล็อกขยื่นน่าเก็บครับ มันพิเศษคือมันพิเศษนะครับดูสังเกตดูครับ คือที่อื่นเขา ปกติหมดเนาะมันมีบล็อกขยื่นนี่ครับอันนี้มีตำหนิ นี่ครับบางคนเขาชอบนะครับบางคนเขาเล่นแบบนี้ครับบางคนเขาเล่นพวกบล็อกขยื่นบล็อกพวกมีตำหนิอะไรเงี้ยเนาะมันเป็นตำหนิพิเศษคือ มันเป็นตำหนิที่ว่า มัน คิดสภาพไม่ออกนะถ้าเป็นนี่โอ้นี่บล็อกขยื่นนี่ครับเนาะ องค์โอ้บล็อกขยื่นแต่ว่ามันก็ขยื่นไม่เยอะมันไม่น่ากระทบขอบเยอะขนาดนี้เนาะ นี่ครับถ้าขยื่นนี่ครับขยื่นหน่อยนะนี่ครับบางคนนี่ ราคาแบบนี้จะเป็นราคาสูงเลยครับ นี่ครับถ้าแบบนี้คือมันหายากกว่าแบบนี้ครับอ๋ออันนี้มันเป็นของมันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็แสดงว่าไม่มีขยื่นมันผิดแต่ตรงนี้มันผิดแต่ตรงนี้ตรงขอบเห็นไหม ขอบไม่เป็นไรนี่ครับ ขนาดเหรียญ ปอกลูกปืนเนาะปอกลูกปืนมีเขาเรียกอะไรมันจะเป็นแตกตรงกลางเนี่ยมันจะ เพเยอออกจากกันนะครับ ของหลวงพ่อเนาะ จากราคา400 500นี่ เล่นกันเป็นพันก็มีครับผมน้องบอกไว้ก่อนเลยพวกมีตำหนิแบบเนี้ยเพราะมันหายาก มันหายากบางทีเป็น1 ใน 100ก็มีครับผมเนาะมันก็เลยเป็นราคาแพงครับผมน้องก็ชอบเหมือนกันเหรียญแบบมีตำหนิเนาะมันแปลกแล้วก็มันสังเกตดูมันไม่น่าเป็นไปได้ครับผมเนาะ มันไม่น่าเป็นโอ้มันไม่น่าเป็นไปได้พอดีเจ็บมือมันก็เลยจับนู่นจับนี่ไม่ถนัด <laughs> มือลอกพอดีแพ้น้ำยามันก็ช่วงโควิดเนาะก็ล้างน้ำยาฆ่าเชื้อบ่อยเกินไปครับผม มันก็เป็นไม่ดีต่อตัวไม่ดีต่อนิ้วมือครับผม สำหรับสุดท้ายนี้เนาะถ้าใครอยากเช่าบูชากับน้องก็ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นสปอนเซอร์เป็นกำลังใจให้น้องนะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่าน สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณครับ